สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา พลศึกษา 2 พ21104 เทเบิลเทนนิส เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับกติกา ในการแข่งขัน ซึ่ง ในวันนี้ ครูจะพูดเรื่องกติกาด้านอุปกรณ์ของกีฬาเทเบิลเทนนิส ที่ใช้ในการแข่งขัน อันดับแรก โต๊ะเทเบิลเทนนิส โต๊ะเทเบิลเทนนิสนั้นจะต้องมีความกว้าง 5 ฟุตหรือ 1.525 เมตร ความยาว 9 ฟุตหรือ 2.74 เมตร ความสูง 2.5 ฟุตหรือ 0.76 เมตร ลูกปิงปอง ลูกปิงปองนั้นจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก 2.7 กรัม ลูกปิงปองต้องทำด้วยเซลลูลอยด์หรือวัสดุพลาสติกอื่น ลูกปิงปองประกอบด้วย สีขาว สีเหลือง หรือสีส้ม และเป็นสีด้าน ไม้ปิงปอง ไม้ปิงปองต้องมีรูปร่างขนาดหรือน้ำหนักอย่างไรก็ได้ แต่หน้าไม้จะต้องแบนเรียบและแข็งแรง หน้าไม้เทเบิลเทนนิส ด้านที่ใช้ในการตีลูก จะต้องมีวัสดุปิดทับ วัสดุนั้นจะเป็นยางเม็ดธรรมดาแผ่นเดียวกัน โดยหันเอาเม็ดออกมาด้านนอกและไม่มีฟองน้ำรองรับหน้าทั้งสิ้นไม่เกิน 2 มิลลิเมตร หรือแผ่นยางแผ่นเดียวกันชนิดมีฟองน้ำรองรับโดยจะหันเอาเม็ดอยู่ด้านในหรือเอาเม็ดอยู่ด้านนอกก็ได้ ยางชนิดนี้เมื่อปิดทับหน้าไม้และรวมกับกาวแล้ว จะต้องมีความหนาทั้งสิ้นไม่เกิน 4 มิลลิเมตร ยางปิงปอง แผ่นยางเม็ดธรรมดา จะต้องเป็นแผ่นยางชนิดเดียว และไม่มีฟองน้ำรองรับโดยหันเอาเม็ดยางออกมาด้านนอก จะทำด้วยยางธรรมชาติหรือยางสังเคราะห์ มีเม็ดยางกระจายสม่ำเสมอไม่น้อยกว่า 10 เม็ดต่อ 1 ตารางเซนติเมตร และไม่มากกว่า 30 เม็ดต่อ 1 ตารางเซนติเมตร แผ่นยางชนิดสอดไส้ ประกอบด้วยฟองน้ำชิ้นเดียวปิดคลุมด้วยแผ่นยางธรรมดาชิ้นเดียว โดยจะหันเอาเม็ดยางอยู่ด้านในหรือด้านนอกก็ได้ ซึ่งความหนาของแผ่นยางธรรมดานี้ จะต้องมีความหนาไม่เกิน 2 มิลลิเมตร เสาและเน็ตปิงปอง ส่วนประกอบของตาข่ายจะประกอบด้วย ตาข่าย ที่แขวน และเสาตั้ง รวมไปถึงที่จับยึดกับโต๊ะ ตาข่ายจะต้องขึงตึงและยึดด้วยเชือกผูกติดปลายยอด เสาซึ่งตั้งตรงจากพื้นผิวโต๊ะ 6 นิ้วหรือ 15.25 เซนติเมตร ส่วนบนสุดของตาข่ายตลอดแนวยาวจะต้องสูงอยู่ชิดกับพื้นผิวโต๊ะ ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และส่วนปลายสุดของตาข่ายทั้งสองด้าน จะต้องอยู่ชิดกับเสาให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ชุด เสื้อผ้าที่ใช้แข่งขันปกติจะประกอบไปด้วยเสื้อกางเกงขาสั้นหรือกระโปรง หรือส่วนหนึ่งของชุดกีฬา ถุงเท้าและรองเท้า นอกจากแขนเสื้อและปกของเสื้อแข่งขันแล้ว สีส่วนใหญ่ของเสื้อแข่งขัน กางเกงหรือกระโปรง จะต้องเป็นสีที่แตกต่างกับลูกเทเบิลเทนนิสที่ใช้ในการแข่งขันอย่างชัดเจน ในส่วนของชุดแข่งขัน ถ้าเป็นประเภทคู่สี ที่ใช้ในการแข่งขันนั้น สีของเสื้อ จะต้องเป็นสีเดียวกันกับคู่ที่เราใช้แข่งขัน จากเบื้องต้นที่นักเรียนเราได้เรียนกัน ได้ดูเกี่ยวกับอุปกรณ์ นักเรียนลองศึกษา ลองดู แล้วเมื่อเสร็จแล้วนักเรียนลองตอบคำถาม โดยการสแกน QR Code เพื่อทำแบบฝึกหัดของวิชาพละศึกษา 2 แล้วไว้เราเจอกัน อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ